เงยหน้าได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆยังนะคะยังนะคะ ลุกไปหาคุณแม่ ตอนนี้ยังค่ะคุณครูยังพูดไม่จบบางคนยกก้นแล้ว นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆแสดงความรักกับคุณแม่ เมื่อได้ยินเสียงคุณครูบรไฟนับ1 2 3ทุกคนต้องกลับมานั่งตรงนี้นะคะ เราสัญญากันแล้วไม่มีการร้องด้วยความซึ้งใจได้ แต่ร้องตามคุณแม่กลับบ้านได้ไหมคะ เราเป็นพี่แล้วนะลูก โอเค1 2 3ไปหาคุณแม่ได้ค่ะ และเดี๋ยวคุณนับรอบที่2กลับมาที่เดิม นะคะ